ความเดิมตอนที่แล้วเข้าแคมป์อย่างเป็นทางการกับลูกเสือแกะรอยซีลซีซั่นแรก แค่วันแรกๆ น้องๆมีโอกาสได้เข้าร่วมพิธีประดับปีกอ่อนของพี่ๆหน่วยซีลหน่วยรบพิเศษอันดับต้นๆของประเทศ พร้อมเริ่มภารกิจรับธงรุ่นที่ต้องแลกมาด้วยเหงื่อน้ำตา สาระสำคัญของค่ายลูกเสือแกะรอยซีลในครั้งนี้ ไม่ใช่แค่พัฒนาน้องๆให้เป็นคนที่เก่งขึ้นแข็งแรงขึ้นมีวินัยมากขึ้นเท่านั้น แต่จะต้องเป็นที่พึ่งให้กับคนอื่นๆ การฝึกในสระที่เห็นแค่พื้นฐาน ขึ้นชื่อว่าซีลหน่วยรบเคลื่อนที่เร็วที่รบได้ทั้งน้ำฟ้า ฝั่ง หลังจากนี้นอกจากกล้ามเนื้อทุกส่วนของน้องๆจะตื่นตัวตั้งแต่วินาทีนี้เป็นต้นไป การคิดการตัดสินใจอะดรีนาลีนจะหลั่งไม่หยุดเลยทีเดียวครับ
แต่ยังมีภารกิจที่สำคัญที่สุดในวันนี้นะครับ ในการช่วยเหลือผู้ประสบภัยด้านบนไม่สามารถลงมาจุดนี้ได้นะครับสำหรับข้างหน้านักเรียนนะครับ คือผู้ประสบภัยนะครับ ขึ้นไปส่งให้กับอากาศยานบริเวณลานฮอด้านบนนะครับ
อันนี้เป็นการจำลองสถานการณ์ว่าหากเราหลงป่าหรือมีเพื่อนที่บาดเจ็บต้องการความช่วยเหลือทางอากาศยานจะทำอย่างไรที่จะสามารถขึ้นไปจุดที่ส่งผู้บาดเจ็บขึ้นเฮลิคอปเตอร์ได้บนเส้นทางที่มีลักษณะภูมิประเทศลาดชันขรุขระยังไม่นับสัมภาระที่แบกกันขึ้นไปแต่กว่าน้องๆจะทำภารกิจได้ก็ต้องมีการฝึกกันก่อนนะครับ
การทำรายการกึ่งเรียลิตี้นะคะ ทั้งทีมงานน้องๆ และครูฝึก ต่างก็ต้องปรับตัวปรับแผนไปตามหน้างานค่ะ ซึ่งครูจากหน่วยซิลยอมรับนะคะว่า มีการปรับกิจกรรมเพื่อให้น้องๆที่ตัวเล็กกว่าเพื่อนๆในค่ายไม่ตกเป็นรอง โดยเน้นในส่วนของการบอดี้เวทและการยืดเหยียด ซึ่งแปลว่างานนี้ตัวเล็กตัวใหญ่จะชายจะหญิงไม่ได้มีเสียเปรียบนะคะ เมื่อกล้ามเนื้อเริ่มจำคราวนี้ก็ถึงเวลาลงสนามกันแล้วค่ะ
ดูเรื่องความปลอดภัยนะดูความปลอดภัยด้วยนะระวังหกล้มระวังหกล้มนะดูแล้วเรื่องความปลอดภัยด้วย
บอกเพื่อนด้วยนะครับเน้นความปลอดภัย และไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง ช่วยกันนักเรียน เส้นทางอันตรายนะครับ ในทีมช่วยกันในทีม ภูมิประเทศยากลำบากนะครับทางเทรล ตามคนนำทางขึ้นไปนะครับตอนนี้นักบินรออยู่นะครับ
นอกจากความชันตามที่ครูบอกเลยครับว่าทางขึ้นเนี่ยมีแต่หินค่อนข้างยากลำบากลื่น นอกจากการวางแผนให้ถึงจุดหมายแล้ว สิ่งหนึ่งที่เห็นได้ชัดก็คือ น้องๆพยายามจะช่วยกันประคองเพื่อนที่ดูแล้วอาจจะไม่ไหวให้สามารถขึ้นไปได้ตามๆกัน
รอก่อน ลงแล้วเว้ย ไม่รู้แต่ลงก็ยังดีกว่าขึ้นแล้วกันนะ
ไม่ใช่ว่าฉันหรือว่าเธอจะขึ้นไปบนยอดได้อย่างไร แต่ทำอย่างไรให้พวกเราขึ้นไปบนยอดได้พร้อมๆกัน
ต้องช่วยกันครับเพราะว่าแบบสิ่งสำคัญของค่ายนี้ที่แบบ พี่ทหารคอยเน้นย้ำให้ทุกคนนะก็คือการทำงานเป็นทีม
ก็ครูฝึกของค่ายเขาก็จะแบบสอนให้เหมือนเราเป็นพี่เราก็ต้องช่วยน้องเป็นน้องเราก็ต้องแบบเชื่อฟังพี่แล้วก็ทำตามพี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มองตรงไปสุดขอบฟ้ากว้างไกลตะวันชี้ทางให้เราไปไปไปหาตัวเองให้เจอ อาจมีจอมยุทธแอบในตัวฉันอาจมีฮีโร่อยู่ในเธอที่รอวันจะเผยตัวตนออกมา บุกตะลุยไปจะผจญภัยอาจจะมือพองอาจจะตาลายขอให้เราลุยต่อไป อาจจะกลัวกลัวอาจจะลังเลอาจจะเดินเซอาจจะเดินไปเรา จะก้าวต่อไป
ช่วยกันนะครับต้องช่วยกันภารกิจ
มือกุมมือจับมือไว้ด้วยกันถ้าเธอนั้นล้มลงไปยังมีมือฉันช่วยดึงเธออยู่ หนึ่งไปเป็นสองสิบไปเป็นร้อยนี่คือสหายคอยเรียนรู้พวกเราคือกองทัพหัวใจไฟดี
เส้นทางมันยากแต่ว่าต้องช่วยกันก็จะผ่านพ้นได้
บุกตะลุยไปจะผจญภัยอาจจะมือพองอาจจะตาลายขอให้เราลุยต่อไป อาจจะกลัวกลัวอาจจะลังเลอาจจะเดินเซอาจจะเดินไวเรา จะก้าวต่อไป
เพื่อให้นักเรียนลดชีพจรจนทำให้นักเรียนเกิดความปลอดภัย ในการเดินขาลงหมดทราบ เชิญครูฝึกครับ
ต่อไป เป็นการคูลดาวน์
โอ้โห วิวข้างบนนี่เห็นแล้ว หายเหนื่อยเลยทีเดียวครับคุณผู้ชม เอาจริงนะครับผมนี่นะยังไม่ลืมภาพวันนั้นเลยครับเมื่อครูแซมมี่คนดีของเราแม่ท่านนี้แหละครับครูแซมถามครูแซมว่าอีกไกลไหมครับเนี่ยเนินลูกนี้ครูแซมบอกอุ้ยอีกนิดเดียวครับพี่เต้มารู้อีกทีว่าไอ้จุดที่บอกอีกนิดเดียวยังไม่ถึงครึ่งทางดีเลยครับครูแซม
ครูสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครูวันนั้นน่ะตอนที่ขึ้นเนินไปอ่ะทำไมครูหลอกผมอ่ะเพราะอะไร
ครับผม ผมไม่ได้รอผมแค่ว่าอยากให้พี่เต้มีกำลังใจ
พี่อุ๋ยเราไปได้ครึ่งทางผมคือจะตอนนั้นจะถอดใจอยู่แล้วบอกว่าถามครูอีกนานไหมครูบอกอีกนิดเดียวซึ่งมันรู้อีกทีตอนขาลงว่านั่นคือจุดนั้นคือแค่ครึ่งทางโอ้โห
ครูฝึกบอกว่า ข้างหน้าจะเป็นทางเรียบแล้ว
ทางเรียบแล้วครับทางเรียบแล้ว
ครูไหวนะครูนะ
โอ้โห
ผมเป็นห่วงครูมากเลยรู้ไหมเนี่ย
โอ้โหโอ้ใช่ครับ
ครูไหวแน่นะ
ไหวครับ
ครูไม่ไหวครูหยุดนะ
ครับ
มันเป็นหลักจิตวิทยาเหรอคุณยังไง
ใช่มันเป็น ว่าอย่างว่าอุ้ยไกลมันก็ท้อละ
อืม
อย่างฝึกนักเรียนหรือฝึกอะไรเราบอกว่าเฮ้ยอีกนิดเดียวนะเขาจะได้มีกำลังใจบางทีแล้วก็
อืม
บอกอีกนิดเดียวนิดเดียวเราก็นำเข้าไปก่อนเฮ้ยใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงแล้วโอ้นี่ครูยังไปอยู่เร็ว
ฮะ โอ้โห
อีกนิดเดียว10 ครั้งหรือเปล่าคะครู
<laughs> ก็ให้เขามีกำลังใจขึ้นแล้วก็มีกำลังใจแล้วก็ถ้าเขามีกำลังใจแล้วก็จะแรงมันมา
อืม ฮะ
เห็นไหมถึงไหมถึง
ถึง
เห็นไหม
จริงครูจริงๆแปลว่ามนุษย์แต่ละคนหรือแม้กระทั่งเด็กๆเยาวชนแต่ละคนเนี่ยเขามีศักยภาพมากกว่าที่เขาเข้าใจว่ามีเหรอครูเชื่ออย่างนั้น
ใช่ครับผมเชื่อว่าเขามีศักยภาพมากแต่ว่าด้วยว่าเขาคิดว่าถ้าเขาเหนื่อย
อืม
แล้วก็เขาก็จะไปไม่ได้
อืม
แต่ถ้าเขาบอกว่าเราให้กำลังใจเขาเฮ้ยเราทำได้นะ
อืม
เฮ้ยนิดเดียว เขาก็ทำได้นะ
กำลังใจที่พี่เต้ อุ๋ยและครูแซมหมายถึงภารกิจนี้ค่ะ สำหรับการลงจากแนวดิ่งมี2แบบด้วยกันนะคะก็คือแบบหน้าลงและหลังลงค่ะถ้าเป็นภารกิจลับภารกิจความมั่นคงของซิลคือการแทรกซึมเข้าไปในพื้นที่ของข้าศึกหรือฝั่งตรงข้ามในกรณีที่ไม่สามารถเข้าพื้นที่ได้จากทางภาคพื้นดินซิลอาจโดดล่มลงไปในพื้นที่เป้าหมายค่ะ
อืม34 ฟุตครับ เรียกว่าความสูงพอดีพอดีเลยนะครูนะที่มันจะเรียกว่าเขาบอกว่าเป็นจุดที่มันกำลัง
เสียวพอดีครับ
เสียวสุดๆเลยใช่ไหม
ใช่ครับผม
สูงกว่านี้ก็ไม่เท่าไหร่
ไม่น่ากลัวไม่น่าเสียวถ้าต่ำกว่านี้ก็ไม่เสียวครับ
34 ฟุตนี่เขาวิจัยกันมาแล้ว
จุดนี้จะเป็นจุดสำหรับมนุษย์เสียวกำลังเสียวครับ34 ฟุต ครับผม
โอ้โหมองอีกทีตายแล้วครูผมถามจริงหลายๆครั้งเนี่ยเวลาฝึกทหารหรืออย่างฝึกโดยซีลที่ผมทราบมาเนี่ยนอกจากการฝึกกำลังกายแล้วเนี่ยกำลังใจหรือฝึกความกล้าเนี่ยมันเป็นสิ่งที่สำคัญมากเลยเหรอครูยังไงฮะ
ครับเนื่องจากว่าบางครั้งในสภาพร่างกายของเราสามารถฝึกฝนได้ในจุดที่เราไม่สามารถที่จะวัดเขาได้ว่าสภาพร่างกายและจิตใจของเขาประมาณเท่าไหร่
อือฮึ ครับ
ซึ่งถ้าเราได้ผ่านจุดตรงนี้แล้ว เราจะประเมินเขาออกได้ว่า
อือฮึ
สภาพจิตใจของเขาประมาณไหนซึ่งการเป็นทหารหรือว่าการเป็นรบพิเศษนั้นก็ต้องประกอบควบคู่กันไปเนื่องจากว่าภารกิจเราหลากหลาย
ครับ เข้าใจฮะ
จะต้องมีทางอากาศด้วย
ฮะ
เพราะฉะนั้นถ้าเราขาดปัจจัยอย่างใดอย่างหนึ่งไปแล้วก็อาจจะทำให้ไม่สมบูรณ์ในเรื่องของการปฏิบัติภารกิจครับ
เข้าใจครับรบพิเศษเนี่ยผมไม่เถียงผมเข้าใจว่าครูจะต้องแบบดันให้ลูกศิษย์ครูเนี่ยแบบไปให้ถึงขีดสุดสุด limit ของเขาแต่สำหรับเด็กๆเยาวชนที่เราเอามา The Camp ซึ่งโครงการสองน่าจะมีเนี่ย วัตถุประสงค์ที่เอาเด็กๆมา เรียกว่าโรยตัวเนี่ยเราต้องการอะไรจากเขาครับ
เราต้องการฝึกให้เขามีการตัดสินใจในเมื่อบางสิ่งบางอย่างเราไม่รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นในเรื่องของการดำเนินชีวิตของน้องๆ
อืม อืมอืม
ถ้าบางสิ่งบางอย่างเขาอาจจะไปอยู่ในที่สูงแล้วมีเหตุอันไม่พึงปรารถนาเกิดขึ้นในอนาคตถ้าเขาผ่านจุดตรงนี้ไปได้เขาก็สามารถช่วยเหลือตัวเองได้
ครับ ครับ อ่า
นะครับในเรื่องของสภาพจิตใจอะไรต่างๆครับ
ไฟไหม้ผู้ก่อการร้ายหรือเหตุอะไรที่มันถ้าอยู่นี่คือตายแน่ลงเอาคอลุ้น
ใช่ครับผม ใช่ ในสภาวะที่มันอาจจะเกิดขึ้นในอนาคต
อาจจะเกิดขึ้นคราวนี้ประเด็นหนึ่งที่คุณพ่อคุณแม่หลายๆคนเนี่ยที่ <laughs> อาจจะเคยได้ดู The Camp เมื่อ ซีลซีซั่นแรกนะลูกเสือแกะรอยซีลซีซั่นแรกเนี่ย มาถึงตอนนี้คำถามที่หลายคนสงสัยความปลอดภัยครู
ความปลอดภัยนั้นก่อนที่เราจะติดตั้งอุปกรณ์เราต้องเช็คนะครับเช็คอุปกรณ์ไม่ว่าจะเป็นเชือกอาจจะเป็น carabiner หรือว่าอุปกรณ์ทุกอย่างที่เราจะนำมาใช้ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นต้องปลอดภัย
ครับ
100% แล้วก็ต้องผ่านมาตรฐานของสากลและก่อนที่น้องๆจะทำการฝึกทุกครั้งหรือจะ
อืม ครับ
ทำกิจกรรมทุกครั้งครูฝึกต้องปฏิบัติก่อน
อ๋อ
ครับต้องทดสอบทุกสถานีเพื่อให้เกิดความมั่นใจแก่น้องๆและเกิดความปลอดภัย
ครับ
100% ครับ
carabiner นี่คือไอตัวที่จะ
ตัว Snap Link
snap
Snap Link ครับผมตัว Carabiner
พูดง่ายๆคือไอตัวที่จะหย่อนหรือจะไปอย่างนี้ใช่ไหม
ถูกต้องครับผม
ค่ะ
ตัวนี้จะรองรับน้ำหนักได้ 2,000 กิโลเพราะฉะนั้นน้องๆแค่น้ำหนัก
อืม
50-60 กิโลก็คงจะสบายมากครับ
เรื่องเล็กมากนะฮะโอ้ไม่ธรรมดาเลยครูนะฮะอ้าวทีนี้เราไปดูไฮไลท์จากซีซั่นแรกนะครับว่าน้องๆแต่ละคนเนี่ยที่มาผ่านตรงจุดนี้แล้วเนี่ยมันเรียกว่าเรียกเหงื่อเรียกน้ำตาได้มากน้อยแค่ไหนเอาไปดูพร้อมกันครับ
เรื่องเล็กมากครับผม
แต่ในแคมป์ลูกเสือแกะรอยซีลนะคะ ก็นำเทคนิคการใช้อุปกรณ์ลงจากแนวดิ่ง มาสอนเพื่อให้สามารถเข้าไปช่วยเหลือผู้ประสบภัย หรือกรณีติดบนที่สูง หรือในกรณีที่อาจจะมีผู้ก่อการร้ายอยู่ชั้นล่าง และย้ำกันอีกเช่นเคยนะคะ น้องๆทางบ้านเห็นกิจกรรมนี้แล้ว ห้ามเลียนแบบอย่างเด็ดขาดค่ะ เพราะจะทำได้ก็ต่อเมื่อมีอุปกรณ์ safety และได้รับการฝึกจนเชี่ยวชาญ ไปดูพร้อมๆกันค่ะ
ทำมือแบบนี้ทำมือแบบนี้มือด้านหน้าไม่ถนัดทำมาแบบนี้มือด้านหลังเอาไว้ด้านหลังแบบนี้ เอา พอบอกก็ปล่อยยื่นมือออกมาปล่อยยื่นมือออกมาข้างๆ45 องศาเบรกดึงมาหาตัว ปล่อย45 องศาครับดู45 องศา แบบปล่อยเบรก กำเข้าหาตัวปล่อย เบรก หักเข้าหาตัวปล่อย เบรก มาแล้วมาดูเพื่อน
เบรกเบรก ไป เดินไปเดินไปเลย เดินแล้วปล่อย
เบรก เบรก ไปเร็ว
นักเรียน The Camp 01พร้อมโดด
ขาตึงขาตึง
ไปค่อยๆปล่อยตัว
นักเรียน The Camp A07 พร้อมโดด นักเรียน The Camp ครับ บาโว10ครับ วุ้ย
พร้อมพร้อมโดด
พร้อมครับ
ครูอนุโลมให้น้องๆลงแบบใช้ด้านหลังลงไม่ใช่หน้าลงแบบครูนะคะแหมโชคดีจริงๆเลย
ค่อยๆค่อยๆลูก จับจับขาตึงขาตึงขาตึง
ไป
นักเรียน The Camp บาโว7 ฮุยา
ไหวไหมเนี่ย
ไม่รู้
ไหนๆมาหาพี่เต้หน่อยมาหาพี่เต้หน่อยนี่ ปกตินี่เราเป็นคนกลัวความสูง
ก็ไม่รู้ ก็กลัวแต่ก็ไม่ได้กลัว
พูดไม่รู้เรื่องเลยฮะคุณผู้ชมนะ
หลายคนบอกว่าไม่กลัวความสูง แต่พอต้องทดสอบกำลังใจกับภารกิจนี้ก็เกิดอาการลังเลขึ้นเล็กน้อยถึงปานกลาง
พร้อมโดดแล้วค่ะ
พร้อมไปโดดถีบไปถีบอย่างงอขาถีบเท้าคู่ถีบเท้าคู่ งั้นเลยมือขวาคลายด้วยมือขวาคลายด้วย ถีบเท้าคู่แล้วมือขวา
เบรกเบรกเบรกก็อยู่เบรกก็อยู่
โอเคไว้ก่อน
นักเรียน The Camp บาโว5พร้อมโดด บุยา
เอ้ย คุยาคุยาดังๆ
นักเรียน The Camp อัลฟา12พร้อมโดดพุยะ พุยะ
ครูเขาช่วย ไม่มีตกไม่มีตกมือหลุดเขายังไม่ตกเลยลูก ลงไหม ลงก็ได้ ลอง คุยุคุยุเอาลงไหน มองไกลๆมองหันหน้ามาทางนี้หันหน้ามาทางนี้หันหน้ามาทางนี้ ตบมือเพื่อนเชียร์อยู่ข้างล่าง
มองตรงไปสุดขอบฟ้ากว้างไกลตะวันชี้ทางให้เราไปไป
ไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร เหยียบขา
ไปหาตัวเองให้เจอ
เหยียบขา
อาจมีจอมยุทธแอบในตัวฉันอาจมีฮีโร่อยู่ในเธอที่รอวันจะเผยตัวตนออกมา
มือมาที่หลังที่หลัง
ใจรวมใจรวมเรียนรู้ด้วยกันวันของคนรุ่นใหม่รวมแรงเป็นคุ้มพลังความดี ฝึกตัวเองไว้เมื่อยามมีภัยจะได้ช่วยเหลือแผ่นดินนี้คิดดีทำดีไว้ด้วยใจเบิกบาน
โอ้ยดูครู จะสงสารก็สงสารแต่มันแอบยิ้มไม่ได้นะว่าเห็นเด็กแต่สุดท้ายน้องจีด้าก็สามารถพิชิตใจตัวเองและลงไปได้แล้วมาบอกเราทีหลังว่าจริงๆมันไม่ได้มีอะไรที่น่ากลัว
นี่แหละครับคือจุดที่น้องเขาผ่านตัวนั้นมาแล้วครั้งแรกก่อนที่เขาจะทำเขารู้สึกว่าพะวงแต่หลังจากที่เขาได้ทำแล้วเขาก็รู้สึกว่าเอ๊ะมันก็ไม่ได้ยากเกินไปนี่อะไรประมาณนี้พร้อมกับอุปกรณ์ที่เรามีความมาตรฐานพร้อมกับสิ่งที่เราทำให้เขาเกิดความมั่นใจเขาก็จะกล้าตัดสินใจทำได้ครับ
ครับ ครับ ครับวกกลับมาที่ประเด็นแรกที่เราพูดถึงครูกำลังจะบอกว่าจริงๆแล้วมนุษย์ทุกคนเนี่ยมีศักยภาพที่จะไปได้ไกลกว่าที่ตัวเองคิดว่าจะไปได้
แต่ว่าแนวทางเราจะฝึกเขาอย่างไร
อืม
เราจะให้เขาได้อย่างไรเราจะมีขั้นตอน1 2 3ให้กับการพัฒนาการวิวัฒนาการให้กับเขาอย่างไรเท่านั้นเองครับ
ครับ สุดยอดมากเลยครับยังไงขอบคุณมากนะครูนะ
ครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ
และยังไงซีซั่น2ถ้าเรากลับมาเนี่ยนะฮะได้มารบกวนครูที่ด่านนี้แน่นอน
ครับยินดีต้อนรับน้องๆทุกคนนะครับ
ฮูยา
<laughs>
หลังจากที่น้องๆสามารถพิชิตความกลัวของตัวเองทำให้น้องๆผ่านภารกิจลงในแนวดิ่งไปได้อย่างราบรื่นทุกคนทั้งหญิงและชายตัวใหญ่ตัวเล็กจะมีปวดหัวก็แต่ครูฝึกนี่แหละค่ะที่ไม่กล้าปฏิเสธน้องๆบางคนนั้นติดใจขอโรยตัวกันไปคนละ 3-4 ครั้งเลยค่ะเอาละค่ะพี่เต้จากภารกิจขาลงแล้วเราไปต่อกับภารกิจปีนขึ้นกันบ้างดีกว่า
ยกอก ตามระเบียบพร้อม
นะครับก่อนอื่นนะครับขอ กล่าวสวัสดีนะครับแล้วก็ ยินดีต้อนรับนะครับพวกเรา The Camp นะครับทุกนาย ที่ ได้นะครับมาเยือนหน่วยบัญชาการสงครามพิเศษทางเรือนะครับของเรานะครับเมื่อไรนะครับที่ขาเรานะพ้นจากพื้น นะครับจะเกิดอันตรายทุกเมื่ออุปกรณ์นะครับไม่มีอะไรมากนะครับเหมือนเดิมทุกอย่างนะครับ นะมีสายรัดตัว นะครับ มีหมวกโปรเทค แล้วมองไปนะครับจะมีหน้าผา นะครับแล้วก็เชือก safety นะครับไว้สำหรับพวกเรานะจะเป็นอุปกรณ์ง่ายๆนะครับประกอบด้วยเชือกและก็ snap link ด้านบนนะครับจะเป็นรอกนะไว้เวลาเราตกนะครับจะเป็นรอกดึงเดี๋ยวให้ครู มาสาธิตนะครับจะมี1ผู้ไต่นะครับ2คน safety นะครับประจำเลนนะวันนี้นะครับใช้2เลนนะครับเชือก2เส้นนะเรียกเป็นเลนนะครับการไต่ไม่มีอะไรยากนะครับมองหา จุดที่มือเราและขาเราที่จะไต่ขึ้นไปได้ นะครับ มีข้อแม้อย่างเดียวนะอย่าตกลงมา
โอ้เชือก
แล้วค่อยๆปล่อยลงมาครับ ข้อสำคัญนะครับของเจ้าหน้าที่ safety นะสายตานะครับจะต้องมอง ผู้ที่ไต่ตลอดเวลานะครับถ้าเขาตกลงมานะครับเราจะต้องออกแรงดึง
ที่ระยะไกลหน่อย นั่นแหละ เอาสีส้มเชียร์หน่อยเร็ว
ดึงดึงยกอีก โอ้ยตบมือให้จีด้าหน่อยเร็ว โอเค
นี่เป็นเพียงเสี้ยวของภารกิจในแคมป์ลูกเสือแกะรอยซีลซีซั่น1เท่านั้นนะคะที่คัดมาให้ชมกันไม่ใช่แค่การไปฝึกให้น้องๆถึงจุดหมายปลายทางของภารกิจระหว่างทางทีมงานเห็นภาพของน้องๆที่แม้เพิ่งรู้จักกันแต่กลับช่วยเหลือกันไม่แบ่งแยกชายหญิงไม่ได้มองว่าใครไปถึงจุดหมายก่อนแต่น้องๆช่วยกันทำอย่างไรให้ถึงจุดหมายพร้อมๆกันค่ะ
นี่แหละครับพี่อุ๋ยที่พี่ๆหน่วยซีลเขาบอกว่า no one left behind อย่างที่พี่อุ๋ยบอกนะครับว่าทั้งหมดวันนี้เป็นเพียงเสี้ยวเดียวเท่านั้นยังมีอีกหลายภารกิจที่ไม่อยากให้พลาดติดตามได้ในตอนต่อไปฮูยา
เอาหมอเตรียม <laughs> หมอเตรียม
มองตรงไปสุดขอบฟ้ากว้างไกลตะวันชี้ทางให้เราไปไปไปหาตัวเองให้เจอ อาจมีจอมยุทธอาจมีตัวฉันอาจมีฮีโร่อยู่ในเธอที่รอวันจะเผยตัวตนออกมา บุกลุยไปจะผจญภัยอาจจะมือพองอาจจะตาลายขอให้เราลุยต่อไป อาจจะกลัวกลัวอาจจะลังเลอาจจะเดินเซอาจจะเดินไวเรา จะก้าวต่อไป มือกุมมือจับมือไว้ด้วยกันถ้าเธอนั้นล้มลงไปยังมีมือฉันช่วยดึงเธออยู่ หนึ่งไปเป็นสองสิบไปเป็นร้อยนี่คือสหายค่ายเรียนรู้พวกเราคือกองทัพหัวใจไฟดี บุกตะลุยไปจะผจญภัยอาจจะมือพองอาจจะตาลายขอให้เราลุยต่อไป อาจจะกลัวกลัวอาจจะลังเลอาจจะเดินเซอาจจะเดินไวเรา จะก้าวต่อไป